ก็ต้องเลือกเอา จะเกิดความวุ่นวายหรือ ผู้บงการจะต้องรับผิดชอบ หรือพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองจะต้องรับผิดชอบอันนี้มันมีทางเลือกแค่สองทาง อย่างไรก็ตามเราผู้ชมอ่ะก็ชมนะแต่ผมพูดอธิบายในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่างานนี้ นะฮะจะต้องมีคนรับผิดชอบหลังจากมีการปลุกคนมาบนท้องถนน เอาเด็ก นะครับมีการเผามีการอะไรคนแกนนำที่กระทำความผิดต้องรับผิดชอบ ส่วนพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง นะครับก็ต้องรับผิดชอบทั้งทางตรง และทาง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลนะฮะที่ปรากฏว่า มีการเคลื่อนไหวไม่สนไม่กลัวไม่หวั่น ที่จะมีการยุบพรรคก้าวไกล
นะครับ เรื่องก้าวไกลหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม กกต.ก็ขอให้สำนักงานไปศึกษาทั้งสำนักงานแล้วก็นายทะเบียนตามพรบพรรคการเมืองนะครับ เอ้ยใช่ฮะไปศึกษา คำวินิจฉัย และ ตัวบทของพรบพรรคการเมืองว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานก็เสนอผลการศึกษาเบื้องต้น ซึ่งเห็นพ้องกันว่าควรที่จะนำเอาคำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์มาประกอบการพิจารณาเสนอความเห็นด้วยนี่คำวินิจฉัยฉบับสมบูรณ์ในศาลออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ผ่านทางราชกิจจานุเบกษาสำนักงานก็ต้องเอาคำวินิจฉัยเนี่ยไปพิจารณาดูอีกทีประกอบกับความเห็นที่ตัวเองได้ศึกษาไว้ก่อนหน้านี้นับตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นต้นไป กระบวนการพวกนี้คงใช้เวลาไม่เยอะครับ
กรอบเวลานี้โดยประมาณเท่าไหร่ครับ
กรอบเวลายังไม่มีกรอบเวลานะครับ เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นกระบวนการ ที่จะต้องไม่ใช่คำร้องโดยแท้ที่กำหนดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำอยู่เสมอเนี่ยก็คือว่าไม่ชักช้าครับ ไม่ชักช้านะครับ
ไม่ต้องหวั่นไหวนะครับ พรรคจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไม่มีทุกท่านถ้าไม่มีสมาชิกพรรคอยู่ได้ไหมครับ ไม่ได้ แต่ถ้าสมาชิก เจ็ดหมื่น กว่าคนเดินไปกับพวกเราต่อสำคัญไหมครับพรรคชื่ออะไร ไม่สำคัญนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวครับ พวกเรามีประสบการณ์สร้างมาสองพรรคแล้ว สร้างอีกพรรคหนึ่งราบรื่นกว่าเดิมแน่นอนครับ ไม่มีความกังวลใจนะครับไม่ต้องหวั่นไหวกลับกัน คนที่ต้องหวั่นไหวคือเขาต่างหาก ถ้าเรา ไม่มีผลกระทบทางการเมืองเขาจะยุบพรรคเราไหมครับ เขายุบพรรคเราแปลว่าเราทำอะไรถูกต้องสักอย่าง เขายุบพรรคเราเพราะว่าเรากำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่ต้องหนักใจไม่ใช่เรานะครับตราบใดที่ทุกท่านยืนอยู่ แนวคิดแบบนี้อุดมการณ์แบบนี้และพรรคการเมืองแบบนี้ไปต่อได้ ตราบใดที่ไม่มีคนสนับสนุน พรรคเดิมก็ไปต่อไม่ได้ แต่ท่านยืนอยู่กับพวกเรา ยุบกี่ครั้งก็ล้มแล้วยืนใหม่แล้วเดินหน้าไปต่อได้นะครับดังนั้นไม่อยากให้ทุกคนกังวลกับเรื่องการยุบพรรคนะครับแต่ต้องตระหนักว่าไอ้การยุบพรรคเนี่ยมัน เอ่อ ในประเทศประชาธิปไตยปกติเขาไม่ทำกันนะครับมันไม่ใช่สิ่งถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่าอย่าทำให้เรื่องนี้ทำให้เราท้อถอยหมดกำลังใจเลิกติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลิกสนใจการเมืองอย่าให้การยุบพรรคแบบนี้มันทำให้ทุกท่านเกิดภาวะเช่นนั้นนะครับมันเป็นภาวะที่ต้องฮึกเหิมต่างหากเป็นภาวะที่จะต้องกระตือรือร้นต่างหากนะครับ
การยุบพรรคเนี่ยนะครับ คือ ผมพูดจริงๆก็คือผมไม่ได้กลัวอะไรเลยครับ นะก็ คือ ก็ ถ้าผมตั้งคำถามก็ว่าพรรคมันเป็นนามธรรมอ่ะ มันก็มีภาระแค่งานธุรการน่ะ ก็อาจจะเดือดร้อนท่านในการสมัครขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็ไปสมัครสมาชิกใหม่ก็เท่านั้นเอง แล้วถ้าจะเอาบัตรก็สองร้อยบาทผมตั้งคำถามเอาร้อยบาทแล้วกันเอาสมาชิกไม่ต้องมีบัตรก็ได้บัตรเก็บไว้ในใจก็ได้นะครับ นะครับคำถามคือหนึ่งร้อยบาทถ้าวันนี้เนี่ยทุกท่านซื้อปลาช่อนไปปล่อยในแม่น้ำเนี่ยไปซื้อที่ตลาดในตัวเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบแล้ว เป็นสมาชิกพรรคร้อยบาทถูกกว่ายี่สิบบาทอีกดังนั้นผมคิดว่าก็มีแต่ภาระงานธุรการเท่านั้นแหละครับที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นยุบไม่ยุบก็ ถามว่ายุบมันก็เหนื่อยหน่อยแต่มันเหนื่อยงานธุรการแต่พรรคมันก็ไปต่อนะครับประชาชนก็ไปต่อดังนั้นคำตอบคือไม่กลัวสอง ส่วนเรื่องสี่สิบสี่คนนะฮะที่มาเสนอไอ้ ลงชื่อแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเราก็ยืนยันเหมือนกันครับว่าเราก็ ทำงานใน ตามอำนาจหน้าที่ของอำนาจนิติบัญญัตินะครับดังนั้นเนี่ยแล้วผมคิดว่าการที่เราไป มีกิจกรรมร่วมกันกับประชาชนในกรณีของเรื่องแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็ดีเราก็คิดว่าเสียงของประชาชนมีความหมายและประชาชนเองก็มีสิทธิ์ในการเข้าชื่อแก้กฎหมายหรือยกเลิกกฎหมายหรือหรือผลิตกฎหมายถูกไหมครับซึ่งนั่นก็เป็นการร่วมกิจกรรมกับประชาชนที่ใช้อำนาจของปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตามครับผมคิดว่าการสู้กับคนหน้าด้านเนี่ยมันก็ลำบากใจนะเพราะคนหน้าด้านมันทำอะไรก็ได้ถูกไหม ใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยหรือการสู้กับคนบ้าเนี่ยมันก็ คนบ้ามันก็พร้อมทำอะไรที่มันไม่ต้องสนใจเหตุสนใจผลใช่ไหมครับผมคิดอย่างนี้ครับว่าสมมุติว่าถ้าเกิดผมเนี่ยซึ่งผมอยู่ในบ้านเลขที่สี่สิบสี่ด้วยถูกไหมครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมถูกตัดสิทธิ์ไป คือผมคิดว่า เขาโง่มากนะ ที่คิดว่าการเดินทางของก้าวไกลมันขึ้นอยู่กับตัวบุคคลน่ะ เพราะ คุณธนาธรที่โดนตัดสิทธิ์ก็ก็ก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านชั้นหนึ่งกับชั้นสองมาโดยตลอดไม่เคยต้องดิ้นรนขึ้นไปอยู่บนชั้นสิบสี่เหมือนใครบางคนถูกไหม ถูกไหม วิโรจน์ก็คงเหมือนกันครับวิโรจน์ก็มีบ้านสองชั้นเท่านั้นเองครับบ้านสองชั้นสามชั้นก็คงไม่ต้องดิ้นรนไปอยู่ชั้นสิบสี่นะครับก็ผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาผลัดไป ผมพูดเสมอครับว่าชีวิตผมเนี่ย ของพวกเราพูดแทนเพื่อนสี่สิบสี่คนเนี่ย พวกผมก็ ทุกคนมีเป้าหมายที่อยากเดินทางไปเนาะแต่ความสุขของพวกผมมันไม่ได้อยู่ที่การการไปถึงเป้าหมายแต่การเคลื่อนไปสู่เป้าหมายทุกวันและถ้าเกิดสมมุติว่า ด้วยคนบ้าคนบอคนสติดีคนสติไม่ดีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับที่ไม่มีเหตุมีผลทำให้ผมต้องหยุดเดิน ไปสู่เป้าหมายผมก็มีความสุขกับเส้นทางที่เดินมาแล้ว
เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าไอ้หนูไม่ได้แล้วนะครับเขาหาว่าหยาบคาย ไปอีกแล้วแต่ผมก็ติดอย่างเงี้ยเจอใครผมเมตตาเนี่ยผมก็จะเรียกไอ้หนูเป็นคำพูดติดปากผมอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้ากูไม่เมตตามึงเนี่ยกูไม่เรียกไอ้หนูหรอกกูเรียกไอ้ส้นตีนนะครับถ้าแก่หน่อยก็เรียกไอ้เหี้ย
ก็โผล่มาแล้วฮะสำหรับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็บอกว่าไม่หนักใจ หากก้าวไกลจะถูกยุบพรรค ชี้จะทำให้เห็นความไม่เป็นธรรม เชื่อผู้สนับสนุนเข้าใจ พร้อมที่จะมีการเดินต่อ นะครับธนาธร ร้องโห่ ไม่มีความเห็นปมทักษิณย้ำกฎหมายต้องเสมอภาค บอกไปถามเพื่อไทย นะครับหาก เอฟ ซี ชูป้ายต้อนรับ นะจะเกิดความขัดแย้งหรือไม่นะก็บอกว่าเชื่อก้าวไกล อภิปรายมาตราหนึ่งห้าสองผ่านไปด้วยดี บอกสสชุดนี้ดีกว่าปีหกสองนะครับแล้วก็หัวเราะไม่หนักใจก้าวไกลถูกยุบ เชื่อสนับสนุนนะเข้าใจพร้อมเดินหน้าต่อ นะครับที่ ร้านพริมเพลินนะครับซึ่งมีการเสวนาของกรรมาธิการทหาร สภาผู้แทนราษฎรธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะซึ่งเป็นประธานคณะก้าวหน้า ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ตั้ง พรรค ก้าวไกลนะครับก็ไป พูดในฐานะวิทยากรได้สัมภาษณ์เรื่องการอภิปรายทั่วไปตามมาตราหนึ่งห้าสอง นะก็ บอกว่า ชัยธวัฒน์ซึ่งชัยธวัฒน์ก็เป็นเพื่อนของธนาธรนั่นแหละในพิจารณาและไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนมีข้อมูลเพียงพอที่จะอภิปรายเพื่อเสนอ แนะรัฐบาลแก้ไขในด้านต่างๆซึ่งก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ จะอภิปรายแต่สื่อกดดันสุดท้ายก็อภิปรายนะครับ ก็มีการถามว่าก้าวไกลมีข้อมูลอภิปรายเพียงพอหรือไม่นะครับจากข้อมูลอภิปรายแน่นพอ ตรวจสอบรัฐบาลธนาธรบอกนะครับตั้งแต่เปิดสภาปีหกหกมา ตนเห็นแต่คุณภาพของสสพรรคก้าวไกล เทียบ พรรคอนาคตใหม่ปีหกสองกับปีหกหก สสมีคุณภาพกว่าเยอะนะครับหากเชิญชวนให้ประชาชนติดตามการประชุมรัฐสภาเพื่อดูว่าสสที่เลือกมาแต่ละคนทำผลงานมากน้อยเท่าไหร่ หากฟังทุกสิ่งนะครับที่สสก้าวไกลเสนอต่อรัฐบาล นะครับหน่วยงานราชการในด้านต่างๆตนเชื่อว่าเห็นความมุ่งมั่น ทำงานที่หนักหน่วงมีคุณภาพดังนั้นผมไว้เนื้อเชื่อใจสสชุดนี้ นะครับเมื่อถามเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ นะครับก็มองมองอย่างไรนะธนาธรก็บอกว่าการยุบพรรคไม่ทำให้พรรคก้าวไกลหนักใจ เพราะพรรคก้าวไกลและพรรคอนาคตใหม่ผ่านการยุบมาแล้ว นะครับเชื่อว่าการสนับสนุนเข้าใจ เชื่อว่าผู้สนับสนุนนั้นเข้าใจและพร้อมจะเดินหน้าต่อ การยุบพรรคจะทำให้คนเห็นอกเห็นใจถึงความไม่เป็นธรรม นะครับและความไม่ถูกต้องที่ดำรงอยู่ เมื่อถามว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยหรือไม่ธนาธรก็หัวเราะและกล่าวว่าแล้วแต่ประชาชนแต่คณะก้าวหน้าและพรรคก้าวไกลมุ่งมั่นทำทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อแสดงให้ประชาชนเห็นว่าพวกเราตั้งใจจริงที่จะเปลี่ยนประเทศให้เป็นประเทศที่ดีกว่าให้ประชาชนเข้าถึง คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับส่วนประเด็นเรื่องทักษิณชินวัตรนะกลับจังหวัดเชียงใหม่ เขามองว่าเป็นสองมาตรฐานหรือไม่ธนาธรก็พูดทันทีว่าโหผมไม่มีความเห็นในเรื่องนี้นะหลังจากที่เคยไปเจอกันที่ฮ่องกง เคยตอบไปแล้วการบังคับใช้กฎหมายต้องเสมอภาคมีนักโทษ คดีการเมืองเป็นพันคดีเข้าใจว่ามีหลายสิบคดีที่ยังอยู่ในคุก หากเขาไม่ใช่เป็นคนลักขโมยหรือข่มขืนใครพวกเขา เป็นนักโทษทางความคิดการพูดคิดอ่านเขียนไม่ควรเป็นอาชญากร เมื่อถามว่ามีประชาชนไปรอต้อนรับทักษิณจะ เป็นเป้าให้เกิดความขัดแย้งทางการเมืองหรือไม่ธนาธรกล่าวสั้นๆว่าขอให้ไปถาม พรรคเพื่อไทยจะดีกว่า ในขณะที่ วิโรจน์นะซึ่งเป็นคนของธนาธรเนี่ย ก็ไม่กลัวโดนยุบพรรคชี้ก้าวไกลเป็นแค่นามธรรม แฉกรรมาธิการรัฐบาล ไม่ให้ผ่านเรื่องเรือฟริเกต นะครับวิโรจน์ก็ไม่กลัวการยุบพรรคก้าวไกลเป็นแค่นามธรรมแซะธนาธรถูกตัดสิทธิ์อยู่บ้านชั้นหนึ่งนะครับชั้นสองไม่ต้องมาดิ้นรนอยู่ชั้นสิบสี่ พร้อมให้คนรุ่นใหม่ นะครับ เหยียบหลังสารงานถามได้เป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีแล้วต้องตบัดสัตย์จะเป็นทำแมวอะไร นะวิโรจน์ซึ่งเป็นคนเชิญธนาธรเนี่ยไปซึ่งเป็นกรรมาธิการทหารอยู่ก้าวไกล นะครับก็จัดสัมมนา ในพื้นที่บทบาทหน้าที่ทหารท้องถิ่นกับการพัฒนาประเทศ นะ ซึ่งวิโรจน์ได้ตอบคำถามเรื่องการยุบพรรคก้าวไกลบอกไม่กลัวนะฮะเนื่องจากพรรคเป็นพรรคเป็นแค่นามธรรมภาระแค่ งานธุรการเท่านั้นหากโดนยุบก็เหมือนกับงานธุรการแต่พรรคก็ไปต่อประชาชนก็ไปต่อ ดังนั้นคำตอบคือไม่กลัว นะครับส่วนเรื่องเพื่อนสสสี่สิบสี่คนที่ร่วมลงนามกฎหมายประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองนั้นเราก็ยืนยันว่าทำงานตามหน้าที่นิติบัญญัติ รวมถึงการมีกิจกรรมร่วมกันประชาชนในกรณีดังกล่าวเราคิดว่าเสียงของประชาชนมีความหมายประชาชนมีสิทธิ์เข้าชื่อเพื่อแก้ไขผลิตและยกเลิกกฎหมาย ซึ่งเป็นการร่วมกิจกรรมกับประชาชน ที่ใช้อำนาจของปวงชนชาวไทยตามกรอบรัฐธรรมนูญ นะฮะเขาก็บอกว่าการสู้กับคนหน้าด้าน ก็ลำบากใจเพราะคนหน้าด้านจะทำอะไรก็ได้โอ้โห หรือสู้กับคนบ้าคนบ้าก็พร้อมจะทำอะไร ไม่สนใจเหตุไม่สน ไม่สนใจผลผมคิดว่าเขาโง่มาก ที่คิดว่าการเดินทางของก้าวไกลขึ้นอยู่กับตัวบุคคล เพราะคุณธนาธรถูกตัดสิทธิ์ก็ใช้ชีวิตอยู่บนชั้นหนึ่งชั้นสองในบ้านมาโดยตลอด ไม่เคยต้องไปดิ้นรนอยู่ชั้นสิบสี่ เหมือนใครบางคน วิโรจน์ก็มีบ้านชั้นสอง นะครับมีบ้านสองชั้น ก็ยังคงไม่ต้องดิ้นรนไปอยู่ชั้นสิบสี่ นะครับ ชีวิต ตนรวมถึง เพื่อนสสสิบสี่คนทุกคนมีเป้าหมายอยากจะเดินทางตายไปด้วยความสุข ของพวกตนไม่ใช่ขึ้นอยู่กับการไปถึงเป้าหมาย แต่การเคลื่อนไหวสู่เป้าหมายทุกวันนี้และถ้าอะไรทำแล้วดูไม่เป็นผลทำให้ต้องหยุดเดินตนก็มีความสุขกับเส้นทางที่เดินมาแล้วให้คนรุ่นใหม่ได้เหยียบหลังเดินไปสู่เป้าหมายต่อไปเท่านั้น ไม่ได้มีความกังวลไม่ได้มีความหวังที่จะเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีทั้งสิ้น พิธาไม่ได้พูดอย่างนี้นะในพรรคเดียวกันเนี่ย ถ้าเป็นสมาถ้าเป็นแล้วตบัดสัตว์ ผมจะ เป็นทำแมวอะไร นะเขาก็บอกว่าเขาในฐานะประธานกรรมาธิการทหาร นะฮะเราทำงานกับกองทัพได้เช่นกัน เรื่องการอนุมัติงบเรือฟรีเกตตอนแรกก็คิดว่าจะผ่านเพราะ ตนเชื่อใน น้ำงิ้วนะฮะของนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมแต่ปรากฏว่ารัฐบาลกลับไม่ให้ผ่าน ตนเชื่อว่ากองทัพเข้าใจแล้วว่าพรรคก้าวไกลไม่ได้อยู่ ด้วยความเป็นปฏิปักษ์แน่ นอกจากเรื่องกองทัพเรือเกี่ยวกับการจัดซื้อเรือฟริเกตแล้วกองทัพอากาศก็ได้ทำข้อสรุปสมุดปกขาวเปิดเผยเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างมาแล้ว ประชาชนสามารถดาวน์โหลดได้นะครับส่วนกองทัพบกคิดว่า ยังมีปัญหาการคอร์รัปชันนะกล่าวหาว่ามีการคอร์รัปชันนะ อย่างเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้าง ควรจัดซื้อจากบริษัทในประเทศที่ส่งออกในต่างประเทศให้โปร่งใส นะครับวิโรจน์ยังกล่าวถึง สุทินคลังแสงนะครับ ว่าตนดูโง่เฮงน่าจะเป็นรัฐมนตรีได้มากกว่านายสุทินเสียอีก ตนยืนคู่กับสุทินมีคนแซวว่าดูปุ๊บ ใครเป็นรัฐมนตรีใครเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหม ดูแล้วรู้เลย นะครับวิโรจน์ยังบอกว่าย้ำนะฮะคนที่กลัวว่าหากยุบพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลแล้ว ไม่ซื้ออาวุธนั้น ไม่เป็นความจริงกะจะซื้อด้วยเงื่อนไขโปร่งใส และเกิดประโยชน์ต่อประชาชน นั่นก็เป็นหลักคิดของวิโรจน์ และหลักคิดของธนาธร ประเด็นแรก นะครับ เรื่องของการยุบพรรคก้าวไกล ที่ธนาธรบอกไม่สนหรอกอุดมการณ์เดี๋ยวก็ยุบไปก็เหมือนอนาคตใหม่ เดี๋ยวให้เลือกมาอีก คนที่สนับสนุนก็สนับสนุนเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้หลักคิดนี้ก็ปิยบุตรนะฮะก็เอามาพูดเหมือนกัน วิโรจน์ ซึ่งก็เป็นกรรมาธิการทหารก็เชิญธนาธรมานะก็พูดลักษณะเดียวกัน ลูกพี่ว่าไงลูกน้องก็ว่าตาม นะก็ไม่สนไม่กลัวยุบก็ยุบไปยุบไปมันก็แค่งานธุรการเดี๋ยวก็ตั้งพรรคใหม่ นะเข้ามาดำเนินการได้ นะครับแต่รอบนี้เนี่ยผมเรียนหุ้นส่วนนะมันต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา เรื่องของการยุบพรรคการเมืองนะ เรามีการยุบพรรคการเมือง สี่ถึงห้า พรรคการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะ ยุบ ชาติไทยพัฒนา ยุบไทยรักไทยแล้วก็อีกหลายพรรคการเมืองตอนนั้นก็โดนข้อหาเดียวกันนะล้มล้างการปกครอง แต่ ในคราวนั้นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะ และต่อมามีการปรับปรุงเป็นปี ห้าสิบ นะ และต่อมาปรับปรุงเป็นปี หกสิบ นะ รอบนี้ยุบพรรค นะครับ ที่ผ่านมาไม่มีการเอาผิดนะเพราะเอาผิดไม่ได้นะแต่รัฐธรรมนูญหกสิบยุบพรรคปุ๊บ มาตราหนึ่งสี่สองถึงมาตราหนึ่งสี่เจ็ดเนี่ย พรรคที่โดนยุบเนี่ย จำคุก รวมกันไม่เกินหนึ่งปีนะ ขอไปฮะไม่เกินหนึ่งล้านบาท ปรับ ไม่เกินหนึ่งล้านบาทจำคุกไม่เกินห้าปีนะอันนี้คือยุบพรรคนะซึ่งคดีของธนาธร กำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณาซึ่งกกตไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายทางคดีอาญาแล้วนะ นะคราวนี้ธนาธรจะอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง จะอยู่ชั้นไหนจะอยู่ชั้นสิบสี่ชั้นสิบแปดเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง นะฮะแต่ตอนนี้กกตแจ้งความไปแล้ว กระบวนการเนี่ยน่าจะอยู่ในชั้นศาลหรือชั้นอัยการเนี่ย นะฮะ ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ย ตอนนี้เนี่ย พอกกตเคลื่อนไหวว่าจะมีการยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยวิโรจน์ก็บอกไม่กลัว กลัวว่าเดี๋ยวตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาพอยุบเสร็จก็ตั้งพรรคใหม่พอตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาก็จะไปรวมอยู่ในพรรคใหม่ ผมเรียนหุ้นส่วนก็ไม่เหมือนเดิมเหมือนกันนะ นะ เพราะที่ผ่านมาผมว่าประเทศไทยมีเมตตา กับผู้ก่อการกบฏหลายต่อหลายครั้ง แต่รอบนี้คงไม่อ่ะผมว่าคงไม่อ่ะคงไม่อ่ะคงไม่อ่ะ นะครับ คงไม่เลยล่ะ ส่วนข้อกล่าวหาตอนนี้จะโดนอะไรบ้างคือหนึ่งยุบพรรค ยุบพรรคเสร็จก็ไม่จบนะ ก็กลับมาพรบประกอบรัฐธรรมนูญอีก นะเรื่องอะไร เรื่องของการเลือกตั้งเมื่อโดนยุบพรรคปุ๊บก็เข้ามาตราหนึ่งสี่สองถึงมาตราหนึ่งสี่เจ็ด นะฮะปรับไม่เกินหนึ่งล้านจำคุกไม่เกินห้าปีทั้งทั้งถ้าโดนยุบนะก้าวไกลก็ไม่ต่างจากอนาคตใหม่ต้องโดนเหมือนกันซึ่งตอนนี้อนาคตใหม่โดนคดีอาญาไปแล้วนะวิโรจน์คงไม่ได้บอกประชาชนให้รู้ นะครับที่สำคัญก็คือว่า ก้าวไกลเนี่ย อนาคตใหม่เนี่ยขออภัยอนาคตใหม่เนี่ย ไม่โดนกบฏในราชจักรนะโดนแค่บัญชีนะ ส่วนก้าวไกลเนี่ย โดนแจ้งข้อหากบฏในราชอาณาจักรถ้าตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะ ถ้ากบฏในราชอาณาจักรเนี่ยตามมาตราหนึ่งสามมีโทษจำคุก ตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะซึ่งตำรวจโดยเฉพาะสอบสวนกลางอยู่ในระหว่างการพิจารณานะ นะครับรอบนี้จะเหมือนเดิมไหมเขาก็หวังจะให้เหมือนเดิม ยุบเสร็จก็ตั้งใหม่ตั้งใหม่เสร็จก็ชนะเลือกตั้ง นะครับ ผมยืนยันว่ารอบนี้ไม่เหมือนเดิม นะครับ รอบนี้ คงไม่จบแค่นี้ บางคนถามว่าอุ้ยถึงขั้นประหารชีวิตเลยเหรอ ก็ ถ้าไม่ประหารชีวิต ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นประเทศไทยก็จะเกิดการจลาจลเกิดความวุ่นวายเหมือนปีห้าสองเหมือนปีห้าสาม เกิดบุกพระบรมมหาราชวัง เหมือนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็ต้องเลือกเอา จะเกิดความวุ่นวายหรือ ผู้บงการจะต้องรับผิดชอบ หรือพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองจะต้องรับผิดชอบอันนี้มันมีทางเลือกแค่สองทาง อย่างไรก็ตามเราผู้ชมอ่ะก็ชมนะแต่ผมพูดอธิบายในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองว่างานนี้ นะฮะจะต้องมีคนรับผิดชอบหลังจากมีการปลุกคนมาบนท้องถนน เอาเด็ก นะครับมีการเผามีการอะไรคนแกนนำที่กระทำความผิดต้องรับผิดชอบ ส่วนพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้อง นะครับก็ต้องรับผิดชอบทั้งทางตรง และทางอ้อม นะครับแล้วก็ในเวลาอันสั้นนี้ เราคนไทยคงได้เห็นเชิงประจักษ์อย่างแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้กินมีความหวัง งดงาม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ราชาแห่งไหน ที่มีในนิทานที่เด็กๆเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงาม ราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีพ้นผ่านยังทรงสร้างธรรม บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้า ร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป